ชีวิตไม่ได้มีแต่วันแดดสดใส ฝนก็มีความหมายไม่แพ้กัน ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่มันคือครูอีกคนในชีวิต วันที่เหนื่อยที่สุด อาจเป็นวันที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ความสุขไม่จำเป็นต้องมากมาย แค่วันนี้ใจสงบก็เพียงพอแล้ว พายุที่เข้ามาอาจไม่ได้พังเราเสมอไป บางทีมันแค่เปิดทางใหม่ ไม่มีใครเข้มแข็งตั้งแต่ต้น ทุกคนล้มมาก่อนจะลุก บางคำตอบในชีวิตต้องรอให้พายุมาก่อนถึงจะเห็น ความสมดุลไม่ได้แปลว่าทุกอย่างต้องเป๊ะ แต่มันคือความพอดีที่เรายอมรับได้ การเติบโตมักไม่สวยงามตอนเริ่ม แต่มีคุณค่าเสมอเมื่อมองย้อนกลับ อย่าตัดสินตัวเองจากวันแย่ๆวันเดียว มันแค่หนึ่งบทของทั้งเล่ม ไม่มีใครมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถมีชีวิตที่มีความหมายได้ บางช่วงเวลาเราอาจต้องหยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง สิ่งเล็กๆ อย่างความหวัง ความเชื่อ และกำลังใจ อาจเป็นพลังใหญ่ในวันที่ล้า ชีวิตที่สมดุลไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีพายุ แต่คือการยืนหยัดผ่านพายุนั้นไปได้ และเติบโตจากมัน